ขี้บังคับข้างล่างก็เป็นปุ่มนะคะเขียนว่าตด
จูจ้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel อ่าเปิดเสียงได้คีย์ที่แตกต่างบ้างนะและนี่ก็คือช่วงซื้อมาเพื่อค่ะ ซื้อมาเพื่อกลับมากันอีกแล้วกับเสื้อตัวนี้นะเจ้าค่ะวันนี้ทุกคนพร้อมไหมคะถ้าพร้อมก่อนไปดูของแปลกแปลกแปลกประหลาดกันเนี่ยนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กดคอมเมนต์บอกว่าพร้อมมากมากนี่มากแค่ไหนนั้นลากกอไก่ยาวๆให้ซอฟเห็นหน่อยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด sub ช่องนี้ด้วยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วค่ะซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งของมาเลยจ้า ชิ้นนี้เราอยู่กับเจนเจเดน เฮ้ยอะไรฮะอะไรนี่เฮ้อะไรเนาะเป็นกล่องเหลี่ยมๆนะคะซึ่งด้านในเนี่ยก็มีแผ่นเหมือนแผ่นตามาให้ด้วยเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะมีรู Type C นะคะเหมือนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็มีรูอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเหมือนเป็นเครื่องบดหรอเพราะว่ามองด้านในอ่ะตรงเนี้ยค่ะมันมันดูเป็นเครื่องบดอ่ะแต่มันใช่หรอไม่มั่นใจอ่ะแล้วเขามีสติกเกอร์ตามาให้ด้วยต้องแปะตาตรงเนี้ยหรอฉันลองแปะตาเลยแล้วกันเอาตาไหนดีเอาตาอันบนเนี่ยแหละเดนเดนเบียวนิดนึงถือว่าเป็นศิลปะไงตีเสร็จเรียบร้อยค่ะอะไรก็ไม่รู้ชิ้นนี้นะคะกดปุ่มเปิดปิดนะคะมีปุ่มอยู่ด้านบนให้กด on ได้ด้วยหนึ่ง สอง สาม on ค่ะอ๋อมันเป็น touch เฮ้ย on แล้วอะมันมีไฟติดทุกคนน้องไงอะคุณเอามือไพล่หลังคุณมีสิ่งใด อ๋อ อันนี้มากับเครื่องแต่อันนี้เป็นรวมเมล็ดแตงโมเมล็ดทานตะวันแล้วอันนี้เมล็ดอะไรนะอ๋อเมล็ดฟักทองมีอยู่สามเมล็ดด้วยกันนะคะสิ่งที่ฉันต้องทำก็คืออะไรอะลองจิ้มใส่จิ้มใส่ไหมเฮ้ย
ระวังตาก่อน
เอาออกยังไงอะ
มันให้ใช้กับเมล็ดทานตะวันเป็นหลัก
อันนี้ก็คือที่เราแบบ อุ้ยนี่ไงเราก็กินไส้ข้างในของมัน เฮ้ยอร่อยอะ อุ้ยอุ้ยง่าย อุ้ยเมล็ดทานตะวันกระเด็นออกมาเลยเปลือกแกะออกมาสวยมากเลย วงเครื่องดื่มเนี่ยสามารถมีเครื่องเล็กๆตัวนี้จิ๋วๆนะเพื่อทุ่นแรงในการแกะของท่านได้นะคะแล้วเม็ดอื่นไม่ได้หรอเมล็ดแตงโมใช้ไม่ได้แต่เมล็ดทานตะวันได้อ๋อมันมีไซส์ด้วยนะใส่ผิดไซส์เนี่ยมันไม่ไม่แกะ อ้าว เฮ้ยอร่อยเครื่องเท่าไหร่นะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทไม่เคยมีความสุขกับการกินมากขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคนแล้วเมล็ดฟักทองล่ะทำได้หรือไม่นะคะขาวๆเหมือนกันเลยอะไรนะหนึ่งสองสามเฮ้ยได้เหรอ
เม็ดแตกหรือเปล่า
เฮ้ยได้ดูสวยงามสุดยอดนี่โอ้ยสวยงามมากน่ารับประทานบังเอิญหรือเปล่าได้ทั้งสองเม็ดหรือเปล่า เฮ้ยก็แกะได้อาจจะไม่สวย perfect เท่าอันแรกแต่ก็แบบ อืมอร่อยมากเลยสรุปรีวิวอะไรกันแน่สรุปก็คือใช้กับเมล็ดทานตะวันเนี่ย จะบอกว่า work ที่สุด <laughs> คุณออกว่าแตกอย่างเงี้ยดีที่สุดนะคะใช้กับเมล็ดทานตะวันค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะก็เราบอกว่าใช้ดีที่สุดคือใช้กับเมล็ดทานตะวันเมื่อกี้มันถุยออกนะบอกว่าใช้ดีที่สุดใช้กับเมล็ดทานตะวันเออแกะออกมา เม็ดหายอะไรเนี่ย โอ้ยและนี่ก็คือเครื่องแกะเปลือกเมล็ดทานตะวันค่ะเว้ยอันนี้ชอบอุ้ย กระเด็นแต่อันนี้ชอบอ่ะซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะ ชิ้นนี้จะเต็มไปด้วยความสุขความสงบและความเจริญไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนั้นดิฉันเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งดีๆนะคะ อะไรอ่ะ ทุกคนไม่ได้เตรียมกับทีมงานด้วยนะเราก็เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งดีทำไมเธอทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าสิ่งที่หยิบมามันจะเป็นแบบเมื่อกี้ อ่ะสิ่งนี้ก็คือสปีดพู ยังไม่หมดหรออะไรเนี่ยมีคันเร่งที่บังคับมาด้วยนะเมื่อกี้โบยสติเป็นสิ่งดีสิ่งเจริญสิ่งงามหยิบมาเป็นขี้ขี้ในลำไส้ที่ดีไงนี่เลยจับตัวเป็นก้อน นี่คือ speed pull นะคะมันมีสวิตช์ on off ด้านล่างนะคะมีกิมมิคกลไกเล็กน้อยนะคะซึ่งทีมงานได้กดสวิตช์ on เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวรีโมทคอนโทรลเองก็มีใส่ถ่านนะคะแล้วก็เหมือนน่าจะพร้อมใช้งานได้เลยละมั้งคะเดี๋ยวยังไงเรามาลองกันเลยดีกว่าเนาะมันก็คงกิมมิคแบบที่เดินได้อะไรอย่างงี้ปะเฮ้ยแล้วเราเพิ่งสังเกตปุ่มเนี้ยเป็นแบบไม้ดูดซ่วมด้วยทุกคนน่ารักมากเลยอะข้างล่างก็เป็นปุ่มนะคะเขียนว่าตด ฉันกดทีเดียวแล้วไม่ตดแถมด้วยเหรอ กดอีกที เอ้า มีตดได้กี่โทน อ่ะ ไหนลองบังคับค่ะ เป็นการบังคับที่งงมาก มีแค่สองทิศค่ะ เลื่อนหนึ่งทีหมุนสามร้อยหกสิบองศา ไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็แค่เดินไปข้างหน้าได้อย่างเดียวถอยหลังไม่ได้นะคะ นั่นหมายความว่าแบบต้องเอียงกะองศาเอาเองดีๆนะคะ
ของสิ่งนี้มีชื่อด้วยนะต๊อบคิดว่ามันชื่ออะไร
อุจจาระพกพาเคลื่อนที่สี่ล้อพร้อมเสียงลมปราณภายในที่ทรงพลังค่ะ
ผิด มันชื่อว่าขี้บังคับ
คนที่ใส่ไม่ดีเป็นคนขี้บังคับ แต่ตอนนี้ฉันกำลังบังคับขี้อยู่เต็นตะเดนนานี้นานี้เคยเห็นเออเออมนุษย์ไหมเออเออมนุษย์หน้าตาอย่างนี้เนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยมีเสียงตดด้วยนะ เย้แล้วนี่ก็คือขี้บังคับนะคะซอว่าต้องเหมาะเอาไว้ทำอะไรอะเอาไว้แบบแกล้งคนเหรอเป็นของแบบไว้อยู่ในสตูในออฟฟิศเหรอไว้แกล้งเพื่อนแล้วมันแกล้งแฟนเงี้ยเหรออยู่ดีๆเออเดินมาหาหยุดแล้วก็มองหน้าแล้วก็ อย่างเงี้ยเหรอซื้อมาเพื่อเย้ ขี้บังคับซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะ ชิ้นนี้ก็คงจะเป็นเรื่องความบันเทิงใจที่จะช่วยให้เรารู้สึกสงบจิตสงบใจมากยิ่งขึ้น สงบจิตสงบใจฉันพูดอะไรมามันไม่ตรงบรีฟสักอย่างเลย เดี๋ยวนะคุณพระหน้าตาน้องดูคุ้นมากอะ หน้าตาเหมือนน้องบองแล้วนี่ไงนี่กระเป๋าช้อปปิ้งรูปล่ม คุ้นมาก มันมาอีกแล้วเหรอ นี่น้องบองมีหนี้สินติดงานตกเงินใช่ไหมก็เลยต้องไปเป็นสวมชุดสีแดงหน้ากากวงกลมอย่างเงี้ยร้อนเงินใช่ไหมคะใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอจ่ายค่าลิขสิทธิ์เขายังเนี่ยนี่ซีรีส์ดังเกาหลี จ่ายยัง โยโฮ อัดเสียงได้ด้วยเฉาก๊วยไหมครับเฉาก๊วยไหมครับเฉาก๊วยร้อนๆดับกระหาย วิธีการกดเล่นเสียงที่เรากดอัดไปค่ะก็คือกดหนึ่งปุ่มหนึ่งทีเร็วๆแบบนี้ค่ะ
เฉาก๊วยไหมครับเฉาก๊วยไหมครับเฉาก๊วยไหมครับ
ต้องคอยกดเรื่อยๆแล้วและมีเพลงด้วย นี่คนละโรงงานกับครั้งที่แล้วแน่เลยโรงงานน้องบองครั้งที่แล้วนี่ลิขสิทธิ์เต็มไปหมด อ้าวโรงงานเดียวกันแล้วเหรอ เพลง TikTok บอกยุคมาก เอ้าร้องแค่นี้ด้วย I have nobody หายไปไหน I have โดนไปแล้วลิขสิทธิ์ เพลงเยอะกว่ารุ่นที่แล้วอีกนะทุกคน และนี่ก็คือน้องบองในชุดทีมงาน SquidGame นะมีโหมดอัดเสียงได้ด้วยนะคะแถมเพลงในมี playlist ที่แตกต่างออกไปด้วยนะคะแล้วก็น่าจะไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์มาแน่เลยน้องลิขสิทธิ์แรงมากน่ากลัว ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาขอให้เป็นเรื่องราวดีๆอ้าวกล่องเพเยอะอีกแล้วนะคะทุกคนอะไรโผล่มานะเดินสองสามปุ๊บปุ๊บโหทีมงานเราก็สรรหาของนะเนี่ยเราอยู่กับ ผู้คุมเกม SquidGame เดนเจเดนนี่คืออะไรคะ <gasps> นี่คือ ไม้แบตยักษ์มีลูกขนไก่ยักษ์ด้วยยักษ์แค่ไหนดูนะคือแบบ เป็นหมวกเป็นหมวกฉันได้เลยอะนี่คือเป็นลูกแบตยักษ์นะคะกับไม้แบตยักษ์นะคะซึ่งตียังไงตีได้จริงๆเปล่า อุ้ยตีได้จริงด้วย หนักขนาดนั้นเลยมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโยนให้นะ
เอ้ยถ้าฉันตบไปนี่กล้องไม่ล้มหรออ๋อรอช้อนรอช้อน อือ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 ใหญ่จังอะอืออุ้ยมันก็ตีได้อยู่นะเนี่ยหูเด้งว้าวเด้งอยู่นะอยากจะตีกันตีกันตีกันตรงนู้นได้ไหมเอาละนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม เฮ้ย หุยได้อยู่นะ อือ
แค่ไปอ่ะ
คือใช่แล้วว่าพื้นที่ในสตูเรามันแคบไปอ่ะเราว่าเราต้องแบบต้องไปเล่นข้างนอกบ้านอ่ะแต่ตอนนี้มันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะมันมืดแล้วอะข้างนอกประเด็นคือจากการลองเดาะเมื่อกี้เนี้ยมันตีได้จริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้สักคลิปหนึ่งถ้าทุกคนอยากเห็นซอฟเนี่ยเอามาเล่นนะคะการตีลูกแบดยักษ์แบบนี้จริงๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกซอฟเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปทำคลิปเล่นกันแยกดีกว่าเอาไว้แบบไป challenge ไปท้าหลายๆคนมาตีแบดด้วยนี่เซ็ตไม้แบดยักษ์อันนี้นะคะรีวิวแบบพูดถึงน้อยนิดนึงแต่ไม่ใช่ซื้อมาเพื่อธรรมดาแล้วว่าอันนี้มีประโยชน์นะคะกล้ามแขนเนี่ยก็ออกแรงด้วยแล้วลูกเนี้ยกับความเด้งเนี่ยใช้ได้นะจริงๆมันแบบ เฮ้ยเห็นป้ะมันเด้งจริงไม่จกตา เลิศซื้อมาเพื่อ เฮ้ยทำไมมาวันนี้มาแนวคว่ำอะคะ
อยากเปิดแบบแตกต่างครับ
อ๋ออยากเปิดแบบแตกต่างแจมเจนเดมแจมเจน อะไรอะสิ่งที่เราอยู่ด้วยคืออะไรคะแมวเหรอคะหมูเหรอคะเชือกเหรอคะคือมองข้างหลังดูเป็นแมวนะแต่พอมามองข้างหน้าเอ๊ะ หมูหรือแมว <laughs> หน้าตาดูแบบเป็นได้สองอย่างรวมกันนะคะที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเชือกเอาออกมาได้ด้วยนี่คือเชือกไหมพรมค่ะทุกคนทำอะไรอ่ะแล้วก็ใส่ลงไปในนี้เหรอเมื่อกี้เราเห็นมันมันโดนเกี่ยวมานะคล้องเกี่ยวตรงนี้แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ส่วนจมูกด้านหน้าตรงนี้ไม่มีอะไรค่ะกดอะไรไม่ได้เลยอันนี้หมุนหมุนได้ซะว่าอาจจะต้องเปิดสวิตช์ละมั้งนะมันจะเกิดอะไรขึ้นปะเนี่ย ถุยเชือกทิ้งแค่นี้ พอกดปุ๊บ <laughs> ก็เลยขึ้นน่ะต้องคล้องอย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะถูก
ลองปล่อยเชือกลองปล่อยเชือก
ปล่อยเชือก
ไม่ใช่ ให้เชือกมันทิ้งตัว
<laughs> ทิ้งตัว อย่างนี้เนี่ยมันหลุดง่ายมากเลยพวกคุณซื้อของอะไรมาน่ะฮะหนึ่งสองสาม เนี่ยมันถุยเชือกออกอีกแล้วอะคืออะไรอะเราไม่เก็ตอะ
ฉันว่าเส้นเดียวเอาจริง
ไหนอะเส้นเดียวตรงไหนมันเป็นห่วงนะแก
ขอลองใส่ได้ไหม
นี่มันเป็นห่วงเห็นปะ
เฮ้ยขอบคุณที่เป็นห่วง
<laughs> ฉันหมายถึงเชือกนี่คือเราเสียเวลากับหมูแมว
มือปริศนารับผิดชอบเลย
อ่ะแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะคะแต่ทุกคนดูนะหนึ่งสองสามเปิด วู้ What is this เฮ้ยมันคืออะไรอะเท่อะมันเหมือนถุยอะไรตลอดเวลาเหมือนยิงเส้นพาสต้าใส่เพื่อน มันเจ๋งมากเลยอะมันเร็วมากจนดูเหมือนมันนิ่งอยู่กับที่อะเฮ้ย มันคืออะไรอะมันเรียกว่าอะไรดิฉันไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะ
ปืนยิงเชือก
ปืนยิงเชือกอุ้ยมันมีเส้นบุ๋ยบุ๋ยโอ้ยแต่ดีที่สุดคือองศาอย่างนี้ค่ะถือตรงๆอย่างนี้นะคะนี่เลย แล้วก็เราเขย่าได้ด้วยนะทุกคนดูดิสวยอะ มันต้องเล่นไกลๆอีกนิดนึงอืมอืมโอ้ยหมุนมือไหมหมุนมือได้ไหมหมุนทิศหมุนทางเฮ้ยมันไม่ พันมือมันเพลินแปลกๆอ่ะมันแบบไม่รู้ว่าทำไมอ่ะแต่มันเพลินแปลกๆอ่ะแล้วแบบข้างในไม่มีอะไรมากั้นไม่มีอะไรมากั้น
ไม่มีอะไรกั้น
โอ้เหมือนบะหมี่เลยนี่ไงไหตี้เหลานี่เลยไหตี้เหลาเฉียวหัวคนดู เฉียวหัวคนดู เฉียวหัวคนดูเฉียวหัวเฉียวไหมเฉียวหัว นี่เลยไหตี้เหลามาก นี่คือปืนเส้นไหตี้เหลา
เดี๋ยวซอฟอย่าเพิ่ง
อะไรอ่ะ
ซอฟสามารถใช้มันเป็นจับของได้
จับของได้เหรอดูสภาพมันตอนนี้สิมันจับอะไรใครได้
ซอฟมัดปมมันเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเราไม่ได้จะมัดปอกมันมัดมันมัดตัวเองได้ไงอะมันพันกันเองอะเฮ้ยมีอะไรอ่ะเราขอเปลี่ยนอะไรอ่ะเปลี่ยนอะไรยิงหุ้ยเป็นเส้นเขียวตั้งแต่แรกเห็นชัดกว่าเยอะเลยทำไมไม่ให้มาห่วงใช่ไหมเราอะ
ของก่อนหยิบของก่อน
หยิบของก่อนเฮ้ยมันหยิบยังไงอะดูดิเราเอียงนิดเดียวน้องก็พันแล้วอะพันอีกแล้วอะแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยสาบานได้ทุกคนดูมันได้แค่ท่าตรงจริงๆนะแล้วนี่เป็นการรีวิวที่หัวแล้วเหลืออยู่บนโต๊ะแค่เนี้ยเอ้ยมันมันต้องเอียงแบบแนวเนี้ยได้ และนี่ก็คือปืนไหตี้เหลา เฮ้ยแต่ก็เพลินดีนี่แต่ว่าไม่แนะนำนะคะให้เอานิ้วไปถูตรงนี้นะระหว่างที่เปิดเพลย์อยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นแบบเส้นพลาสติกแล้วหมุนเร็วมากแต่มันอาจจะบาดเจ็บได้นะคะอ่า เย้และนี่ก็คือซื้อมาเพื่อของพวกเราใน อี พี นี้นะคะชอบของชิ้นไหนกันบ้างนะคะหรือชอบรายการซื้อมาเพื่อนี่ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะคะจะเป็นการ support และให้กำลังใจในการทำตอนต่อๆไปที่ดีมากๆเลยละค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกด sub YouTube ช่อง softpomzchannel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดซื้อมาเพื่อและซอฟรีวิวตอนใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อุ้ยเป็นการโบกบายบายที่ใหญ่มากอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะดูซื้อมาเพื่อหรือซอฟรีวิวกันต่อนี่กดดูได้ที่บริเวณนี้เลยนะคะหรือจะแวะไปดูคอนเทนต์จากช่อง softpomz สนุกๆนี่ก็กดดูได้ที่บริเวณนี้เช่นกันนะคะหุ้ยไม้แบตมีประโยชน์นะเนี่ยฝากทั้งสองช่องด้วยนะคะฮู้ฮู้